แกคงไม่คิดไปแย่งผัวคนบ้าใช่ไหม
รวยซะขนาดนั้นเมียเป็นบ้าไม่น่าแย่งหรอ
พลอยเขาได้รับการกระทบจิตใจอย่างรุนแรงตั้งแต่ที่เขารู้ว่าเขาเสียลูกไป
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
คุณฟ้าไม่ควรใส่ใจแถมดูแลคนเก่งมากเลยนะครับเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นคนที่ฟ้าอยากดูแลหรือเปล่า
ออกไปเลยนะออกไปออกไป
หิวแล้วว่าเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะถึงหน้าหมู่บ้าน
โอ้ทั้งร้อนทั้งหิวแล้วแกจะกินอะไรล่ะ
ส้มตำไหมอยากกินอะไรแซ่บ
ๆอาจารย์แซ่บยังไม่พอต้องไปเติมความแซ่บแล้วอ่ะ
กิด กิดฉันหิวน้ำ กิด ฉันหิวน้ำมากกิด
ไปเข้าบ้านกัน
อ้าว สนใจเหรือไงฮะ บ้านหรือคนล่ะ ไปเถอะหิวแล้วไปเร็ว
ขอบคุณนะครับ
ของเต็มมือเลยให้ฟ้าช่วยหิ้วไปดีกว่านะคะ มาค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณฟ้า
ฟ้าบอกแต่ชื่อฟ้าคุณเองไม่บอกชื่อบ้างเหรอคะ
ผมชื่อกิตครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งอะ เดี๋ยวคุณฟ้านั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องลำบากเลย
เดี๋ยวคุณฟ้าเชิญนั่งก่อนก็ได้ครับ
คุณกิตเป็นหมอเหรอคะเห็นมีชุดกาวแล้วก็พวกหนังสือแพทย์เต็มไปหมดเลย
เมื่อก่อนเคยเป็นนะครับแต่ตอนนี้ต้องออกมาดูแลภรรยา ก็ผู้หญิงที่คุณเห็นเมื่อคราวนั้นแหละครับภรรยาผมเอง
อ๋อ แล้วตอนนี้เขาไม่อยู่เหรอคะ
เขาหลับอยู่อะครับอย่างที่คุณฟ้าเห็นพลอยเขา ภรรยาผมเขาชื่อพลอยครับ พลอยเขามีอาการไม่ปกติอะครับ
คุณกิตถ้าคุณไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะคะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่เป็นไรหรอกครับพูดได้มันเป็นเรื่องจริงที่หนีไม่พ้นอยู่แล้ว พลอยเขาได้รับการกระทบจิตใจอย่างรุนแรงตั้งแต่ที่เขารู้ว่าเขาเสียลูกไป แต่เขาก็ยอมรับไม่ได้ จนสภาวะจิตใจก็แย่ลงเรื่อยๆ
ฟ้าเสียใจด้วยนะคะคุณทั้งคู่เจออะไรมาหนักจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับ แต่ก็ผ่านมาได้นี่ก็จะผ่านมาเป็นปีแล้วเราก็ต้องสู้กันต่อไป แล้วคุณฟ้าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้หรอครับ
อ๋อใช่ค่ะฟ้าเพิ่งย้ายมาแต่ว่าบ้านของฟ้าเป็นโครงการธรรมดาไม่ใช่บ้านหลังใหญ่แบบของคุณกิต
หมู่บ้านเนี่ยร่มรื่นเงียบสงบส่วนเรื่องขโมยก็ไม่เคยมีนะครับ ถ้าหากคุณฟ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือเนี่ยก็บอกผมได้เลยนะ
แกไปอารมณ์ดีอะไรมาเนี่ย
ปกตินี่แกนั่นแหละมาจับผิดอะไรฉัน
ฉันจับผิดแกหรือว่าแกไปทำอะไรไม่ดีมา สารภาพมาเลยนะ
ฉันไม่ได้ไปทำอะไรผิดมาสักหน่อยแกมั่วแล้ว
แล้วที่แกมาช้าเนี่ยไปไหนมาฮะ
ให้ทาย
คนคุยที่เท่าไหร่ดีล่ะ
ฉันไปบ้านคุณกิตมา
กิจ ใครหรอ
ก็บ้านหลังใหญ่นั่นไง นั่นแหละบ้านคุณกิต
ฮะแล้วแกไปหาเขามาได้ยังไง เมียเขาไม่ไล่แกมาหรอ
ก็คนมันดวงสมพงษ์กันนะจ๊ะ ส่วนเมียเขาอะนอนป่วยอยู่จะมาไล่ฉันได้ยังไง เขาเป็นหมอด้วยนะแต่เมียเขาเป็นบ้า
ว่าแล้ว ตกลง ใช่ใช่ไหม ก็ว่าเป็นหมอเลยดูแลเมียเอง แล้วมันยังไงอะฟ้า รู้เรื่องครอบครัวเขาซะทุกเรื่องแถมยังไปบ้านเขามาอีก คิดอะไรอยู่ บอกฉันมาเลยนะ
แหมเป็นแกไม่สนใจเหรอรวยซะขนาดนั้นเมียเป็นบ้าอีก ไม่น่าแย่งเหรอ
เฮ้ย เอาจริงดิพูดได้เหรอ
ฉันว่าฉันก็พอจะดูดี กว่าอีบ้านั่นนะ
ฟ้าแกคงไม่คิดไปแย่งผัวคนบ้าใช่ไหม ใช่ไหม อ้าวมาแล้วเหรอนี่ ฟ้าเพื่อนบ้านข้างๆฉันเอง แล้วก็ส่วนเนี้ยบางนาเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องช่วงเนี้ยเขาจะย้ายมาอยู่กับฉัน
สวัสดีค่ะ
ไปไหนแล้วอะอยู่ไหนอะอยู่ไหน
พลอย
เธอมาที่นี่ทำไม
พลอย กำเริบอีกแล้วนะไปกินยาไป
ไม่ ไป ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป ฉันบอกให้ออกไปไง
ฟ้าเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอพลอยไปพักผ่อนก่อน ไป เมื่อกี้ผมต้องขอโทษคุณฟ้าด้วยนะครับที่ทำให้ตกใจ ช่วงนี้พลอยเขาโมโหร้ายไปหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แล้วนี่คุณพลอยสงบลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมไม่ทานยาตอนนี้ก็น่าจะหลับแล้วล่ะครับ
คุณกิตต้องดูแลภรรยาคนเดียวแบบนี้ คงเหนื่อยแย่เลยนะคะ ไหนต้องดูแลบ้านอีก ไม่ลองจ้างคนใช้มาสักคนล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมชินแล้วแค่นี้ดูแลเองได้
ฟ้ามีคนรู้จักทำงานอยู่โรงพยาบาลเฉพาะทาง ถ้าหากคุณกิตสนใจบอกฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวติดต่อให้
ขอบคุณนะครับแต่ผมอยากดูแลเองมากกว่า
นี่ค่ะ ร้านนี้อร่อยมากเลย ฟ้าต่อคิวนานมาก คุณกิตต้องทานให้หมดนะคะ
ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะครับที่อุตส่าห์มีน้ำใจหิ้วอาหารมาให้ผมทุกเย็นเลย
ไม่ต้องเกรงใจฟ้าเลยค่ะ จะกินเดี๋ยวนี้เลย หรือให้ฟ้าป้อนดีคะ
เอ่อ เดี๋ยวผมทานเองก็ได้ครับแค่นี้ก็เกรงใจมามากแล้ว
ฟ้าเต็มใจทำให้คุณกิตค่ะ แบบนี้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นยังคะ
โล่งขึ้นมากเลยครับคุณฟ้าเป็นคนใส่ใจแถมดูแลคนเก่งมากเลยนะครับเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นคนที่ฟ้าอยากดูแลหรือเปล่า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ไปพักดีกว่าไหมคะ กิตคะ ฟ้าว่าฟ้าย้ายมาอยู่กับกิตที่นี่ดีกว่า ฟ้าถามจริงๆนะ คุณคิดที่จะดูแลเมียที่บ้านนั่นอะไปถึงเมื่อไหร่ กิตควรทบทวนเรื่องที่จะส่งเมียบ้าของคุณ ไปอยู่โรงพยาบาลที่ฟ้าแนะนำนะคะ
ไม่ได้ ยังไงพลอยก็ต้องอยู่ที่นี่แล้วฟ้าเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ
เลิกพูดเหรอ หมายความว่ายังไง ฟ้าไม่มีสิทธิ์พูดเลยใช่ไหม ฟ้าก็เมียคุณนะ
ไหนเราคุยกันแล้วไงผมทิ้งพลอยไปไม่ได้ที่ผมเผลอใจไปกับคุณน่ะผมก็แค่เหงา
แค่เหงางั้นเหรอคะ พูดแบบนี้ไม่ดีมั้ง ไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเหรอ
ผมก็นึกว่าคุณเข้าใจตั้งแต่แรกแล้วสิ
งั้นเราก็อยู่แบบสามคนผัวเมียได้แหละ ดีไหม
ถึงเวลาที่พลอยต้องกินยาแล้วคุณกลับบ้านไปก่อนดีกว่า
โอ้ย ไปกินรังแตนรังต่อที่ไหนมาเนี่ย แล้วนั่นอ่ะยาอะไรหรอ
ก็ยาเมียบ้าของไอ้กิจนั่นไงบอกให้ไปส่งโรงพยาบาลก็ดื้อที่จะดูแลอยู่นั่นแหละ
แล้วแกจะเอายานี้มาทำเพื่อ
ก็มันจะได้ไม่ต้องกินยานี่ไง ไม่ต้องหายชักดิ้นชักงอไปเลยก็ยิ่งดี
แกจะบ้าเหรอแล้วเอายาของเขามาทำไมฉันว่ามันเกินไปแล้วนะ
ฉันไม่ยอมหรอกทำขนาดนี้แหละไก่แค่คนบ้าคนเดียวมันจะอะไรนักหนา
แกคิดดีแล้วเหรอจะเอาตัวลงไปเล่นอะไรแบบเนี้ยแกยังไม่รู้จักเขาดีพอเลยนะฟ้า
จะให้ฉันปล่อยไปง่ายๆได้ไง แกลองดูสิมีทั้งบ้านทั้งรถ สมบัติอีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ฉันไม่เข้าใจเลยมีทุกอย่างครบขนาดนี้แหละจะไปแคร์อีกคนบ้านนั้นทำไม
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่าสมบัตินั้นอ่ะเป็นของกิจ
มันก็ต้องเป็นของเขาอยู่แล้วทั้งหน้าที่การงานไม่มีทางเป็นของอีบ้านั้นได้หรอก
เอ้ามาแล้วเหรอ
อืม วันนี้ว่าจะไปกินผัดไทยอ่ะไปกินด้วยกันปะ
อืมไปสิ
อืม นี่มันยากล่อมประสาทนี่โดสสูงซะด้วยใครใช้อ่ะไปเอามาจากไหนของเธอเหรอ
ไม่ใช่ของฉันอ่ะ แต่ มันคือยากล่อมประสาทเหรอ
ก็ใช่อะดิ
ยาหายไปไหนเนี่ย ขาดยาต่อเนื่องแบบนี้ไม่ดีแน่ ถ้าไม่ได้สติขึ้นมาจะทำไงวะ คุณฟ้าคุณใช่ไหมที่เอายาของพลอยไปอ่ะ
เปล่านะคะ ยาอะไรอ่ะฟ้าไม่รู้เรื่อง
อย่ามาโกหกยานั้นไม่อยู่ในลิ้นชักมีแต่คุณเท่านั้นที่เข้าห้องผม
ห้องนั้นคุณก็อยู่กับเมียของคุณไม่ใช่หรอแล้วฟ้าจะเข้าไปเอายาทำไมล่ะ
ก็คุณไม่อยากให้พลอยเขาหายใช่ไหมเลยเอายาไปอ่ะ ฟ้าตอนนี้พลอยเขาขาดยาหลายวันแล้วนะคุณเอามาให้ผมได้ไหม ยานั้นอ่ะมันไม่ได้หามาง่ายๆเลยนะ
กิจจะอะไรกับคนบ้านักหนาจะรักษาให้มันหายแล้วทิ้งฟ้าใช่ไหม
ฟ้า ฟังกิจก่อนนะ ตอนนี้ยาอยู่ที่ไหน
ฮัลโหลมาเดือ
ยาที่แกเอามาจากหมอนั่นน่ะไม่ใช่ยารักษานะมันเป็นยากล่อมประสาทคุณกิดอะไรของแกนั่นน่ะน่าจะวางยาเมียเขา
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย กิจเขาจะทำร้ายฉัน
จะยุ่งมากเกินไปแล้วนะ
ปล่อยนะ นี่แกวางยาเมียแกจริงเหรอ
ก็แกเอายาของพลอยไปไงจนตอนนี้มันได้สติแล้วแกทำแผนของฉันพังหมด
โอ๊ยฉันเจ็บปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยนะ
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว จะแจ้งตำรวจ
มารู้ตอนเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้หรอกแกนี่มันแสบจริง ยังไงฉันก็ต้องจัดการแกก่อนแกบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าแกพูดอะไรกับเพื่อนแก
กิจ พอหิวน้ำแล้วไอ้นี่เป็นใคร เอามันออกไปเลยนะออกไปออกไป
ดีจะได้จัดการทีละคน มานี่ มาหาใครเหรอครับ
เพื่อนฉันมาที่นี่หรือเปล่าคะ
ไม่นะครับมีอะไรหรือเปล่า
อ๋องั้นโทษทีนะคะที่มารบกวน
ช่วยด้วยค่ะเพื่อนของคุณถูกขังอยู่ข้างใน
อย่าไปฟังนะครับภรรยาผมสติไม่ดี
เพื่อนคุณชื่อฟ้าใช่ไหมเขาอยู่ข้างในค่ะ
ยังไงอะ ฉันมาแล้วแก แก แก เฮ้ยอ้าว
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยฉัน
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ เพราะว่าคุณอะช่วยเพื่อนฉันไว้ แต่ตอนนั้นน่ะฉันไม่รู้ว่าคุณหมดฤทธิ์ยาแล้ว
ตอนนั้นสติฉันกลับมาพอดีค่ะ เลยแกล้งเป็นบ้า ดีที่คุณฟ้าเอายาไป
นี่คุณถูกแฟนของคุณวางยามาตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะคงจะตั้งแต่ตอนที่ฉันเกิดอุบัติเหตุกับครอบครัวแล้วฉันรอดมาได้เขาก็เลยเลี้ยงให้ฉันเป็นคนบ้าแบบนี้เขาหวังจะฮุบสมบัติฉัน ฉันไปตรวจมาแล้วรถของฉันถูกตัดสายเบรกคงเป็นเพราะฝีมือเขาค่ะ
ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยนะ ฉันเองก็เพิ่งรู้ว่าบ้านหลังนี้และทรัพย์สินเป็นของคุณพลอย
เขาเคยพูดว่าเกลียดครอบครัวฉันค่ะ ที่มองว่าเขาเป็นคนต้อยต่ำกว่า เขาเคยโมโหบอกว่าจะฆ่าให้ตาย แต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆ ความทรงจำตอนปกติที่ฉันจำได้ คือฉันรอดตายจากอุบัติเหตุ หลังจากนั้นเขาก็ดูแลฉันมาตลอดเลยค่ะ เพราะเขาเคยเป็นหมอมาก่อน คนอื่นเลยไม่ติดใจที่เขาจะดูแลฉันด้วยตัวเอง
ไม่น่าเลยนะคนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ
เป็นไงล่ะฟ้า ฉันบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งคิดว่าเขาเป็นคนดี ถ้ายังไม่รู้จักเขามากพออ่ะ
ฉันเข็ดแล้วล่ะมะเดื่อ คุณพลอย ฉันก็ต้องขอโทษคุณนะคะ ที่เคยคิดไม่ดีกับคุณ
ตอนนี้ไอ้สารเลวนั่นก็ถูกจับไปแล้ว หลังจากนี้บ้านฉันก็คงเหงาแย่ ยังไงพวกคุณแวะมาหากันได้นะคะ
ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับนักศึกษาแพทย์สาวคนนี้เลยจ้า